สวัสดีครับพบกันเช่นเคยกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงรู้ลึกร,รู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงเฉพาะกิจเลยดูดวงพิเศษนะเนื่องจากมีดาวพฤหัสนะครับจะมีการพักองศาในวันที่29สิงหาคมนะฉะนั้นดาวพฤหัสเนี่ยมีความสำคัญทางโหราศาสตร์อย่างมากเลย นะแล้วในทางดาราศา์ก็ถือว่าเป็นดาวที่ใหญ่ที่สุดด้วยนะครับในทางโหราศาสตร์เนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยถูกจัดให้เป็นประธานสุภเคะห์นะเป็นประธานแห่งความดีเป็นประธา,า,านของความมงคลความเจริญรุ่งเรืองนะเรียกว่ามีสิ่งดีๆเกิดขึ้นถ้าดาวพฤหัสมาเลงดวงชะตาหรือมากลมดวงชะตาและโดยมากนะถ้าดาวพฤหัสมาเลงดวงชะตาหรือมากลมในดวงชะตาให้คุณเนี่ยนะ จะได้แต่งงานจะได้ซื้อบ้านซื้อรถนะจะได้เงินได้ทรัพย์สมบัติได้ความเจริญรุ่งเรืองนะอันเนี้ยนี่คือประโยชน์ของดาวพฤหัสฉะนั้นคราวนี้พอดาวพฤหัสพักองศาคำว่าพักองศานั่นคือเดินถอยหลังนะซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะในทางดาราศาสตร์วิทยา,าศาสตร์เนี่ยดาวมันเดินถอยหลังไม่ได้นะเดี๋ยวไม่ใช่ใครมาดูคลิปแล้วตกใจบอกเฮ้ยอาจารย์มาบอกดาวพฤหัสจะเดินถอยหลังเป็นไปไม่ได้ คือในทางโหราศาสตร์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นภาษาโหราศาสตร์นะที่เดินถอยหลังมันเกิดขึ้นจากวงโครจรของดวงดาวที่รอบดวงอาทิตย์เนี่ยนะมันเป็นวงรีมันก็จะมีจุดที่แคบแล้วมันก็จะมีจุดที่กว้างก็คือจุดที่ไกลนะในจังหวะที่ดวงดาวเนี่ยกำลังโครจรไปในในรัศมีที่ไกลนะแล้วจุดสังเกตมันอยู่บนโลกมนุษย์ใช่ไหมแล้วดาวดาวโลกของพวกเราเนี่ยมันหมุนรอบตัวเอง พอมันเริ่มหมุนรอบตัวเองแล้วไอ้ดาวอื่นๆโคโจรอยู่ในวงจรที่ไกลเนี่ยไออัตราสัมพัทธ,ธ์ที่ที่โลกหมุนเนี่ยมันเลยทําให้ดูเหมือนไอดาวที่อยู่ไกลๆเนี่ยเขาเริ่มเดินถอยหลังนะฉะนั้นสิ่งสําคัญก็คือเมื่อดาวพฤหัสเดินถอยหลังเนี่ยนะครับมันจะเกิดสิ่งที่ดีและไม่ดีกับดวงชะตานั้นๆนะทุกลัคนาเลยแล้วดาวพฤหัสเนี่ยนะครับ หนึ่งราศีจะใช้เวลาโคจร1ปีเต็มนะอย่างตอนนี้ดาวพฤหัสเนี่ยไปกลุ่มลัคนาที่เมษและไปเลงชาวลัคนาตุลนะจะอยู่อย่างเงี้ยถึงเมษาปี6-7และได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคเลยนะมันจะมีโชคมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในดวงชะตานะฉะนั้นตรงเนี้พอดาวเขาจะถอยหลังเนี่ยมันก็เลยเกิดเหตุนะมันก็จะมีมีประเด็นขึ้นมาที่เราต้องมาทำคลิปกันนะแล้วดาวพฤหัสครั้งนี้นะครับ ถอยหลังถึง4เดือนนี่ถอยหลัง4เดือนเลยนะถอยหลังตั้งแต่วันที่29สิงหาคมเป็นต้นไปเลยยาวไปเลยนะกันยาตุลาพิกาธันวาแล้วเดินหน้า9มกรา2567นี่ยาวเลยฉะนั้นช่วงเวลานี้มันจะเกิดเหตุการณ์พิเศษต่อชีวิตของเรานะเอามาดูทีละลักนณาเลยนะว่าเป็นยังไงอา้าลักนณาพิกจิกนะ ชาวลกคนาพิจิกเนี่ยนะเมื่อดาวพะระฤหัสพักองศาสีเดือนนะข้อดีก็คือเรื่องของการเงินตั้งแต่ยีสิบเก้าสิงหาเป็นต้นไปนี่นะโอ้โหเงินเฟื่องฟูได้รับเงินสบายใจนะแบบก้าวกระโดดนะมีเม็ดเงินหมุนเวียนทุกทิศทุกทางนะ บางคนได้รับมรดกบางคนได้เพิ่มเงินเดือนบางคนมีอาชีพเสริมไรายได้เสริมมีไรายได้เข้ามาบางคนได้โชคลาภก้อนโตอย่างนี้เลยนะแล้วให้สู้แล้วรวยนะชาวพิกจิกตทั้งหลายอดทนสู้จะรวยจเจริญรุ่งเรืองใครทำงานอะไรก็ให้ขยันหมั่นเปลียนมุกมานะนะจะสำเร็จสมปาฏธนารเลยนะส่วนข้อเสียนะครับ ชาวพิจิกต้องลุยทุกเป้าหมายนะก่อนจะได้เงินก้อนต้องมุ่งมั่นโมกมานะเคลียร์ปัญหาทีละเปราะทีละเปราะทีละเปราะรนะต้องสู้ก่อนต้องมีปัญหาก่อนสู้เสร็จแล้วสําเร็จสมปัติถนานะซึ่งจริงๆการเริ่มต้นอะไรมันก็ปัญหามาก่อนก็เป็นเรื่องปกตินะพอมีปัญหาแต่เราก็สามารถผ่านมันได้ก็จะสําเร็จสมปัติถนาเลยนะ ตำราธรรมวิจยะนะครับอาจารย์ดได้เขียนขึ้นนะเพื่อใช้สำหรับการฝึกปฏิบัติสมาธิ สมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานนะครับสามารถฝึกได้ด้วยตนเองที่บ้านนะครับแล้วในตำรานี้จะมี QR Code ให้สแกนนะเราเรียนที่บ้านสแกนมาดูวิดีโอมีข้อธรรมต่างๆที่อาจารย์สอนอยู่ในตำรานะครับให้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นมีประสิทธิภาพใครที่สนใจอยากฝึกปฏิบัตินะเรียนกรรมฐานแก้กรรมด้วยตนเอง ตรงนี้สามารถเรียนได้ตั้งแต่ขั้นพื้นฐานถึงขั้นสูงนะแล้วใครสนใจนี้นะครับสามารถสั่งจองได้นะครับโดยผู้ที่สนใจสั่งตำรานี้นะครับจะได้รับเหรียญบรมครูซึ่งอาจารย์ได้จัดสร้างขึ้นนะครับโดยเหรียญน,นี้ด้านหน้าจะเป็นบรมครูหลวงปู่โลกดอนด้านหลังจะเป็นบรมครูปู่ฤาษีคมนารอดนะครับจะมอบให้สําหรับคนที่สั่งตำรานี้ไปเรียนด้วยตัวเองด้วยนะครับ อาจารย์ดูเป็นแบบลัคนานะใครที่ยังไม่รู้ลัคนาตัวเองก็พิมพ์ใต้คลิปนะจะมีเจ้าหน้าที่เขามาเช็คให้นะเพราะลัคนากับราศีนี่มันแตกต่างกันราศีมันจะมีความแม่นยําแค่สัก10%เท่านั้นเองนะแต่ถ้าเป็นลัคนาเนี่ยมันจะมีความแม่นยําถึง90%เลยทีเดียวนะเพราะมันต้องอาศัยวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดนะสถานที่เกิดด้วยในการวิเคราะห์นะครับ ปี256ดาวหลัก4ดวงที่เป็นภาพรวมของชีวิตทุกลักษณะจะมีการย้ายราศีใหญ่ในทางโหราศาสตร์ทั้งดาวมริตยูดาวราหูดาวเสาดาวพฤหัสพร้อมเกิดเกณฑ์คาดที่อันตรายดวงคุณจะเป็นอย่างไรตรวจวิเคราะห์ชะโรกมงคลเสริมดวงชะตาแก้ไขสิ่งที่ติดขัดขอคมากรรมเจ้ากรรมในเวรเพื่อให้ชีวิตรุ่งเรืองรุ่งโรธ ตรวจสุขภาพดวงประจำปีแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผาา์กฤษณะภูศิรุดมสนใจติดต่อ Line at open down หรือโทรมาที่086-336-6390